ยืนหนึ่งบนเวทีโลก เมย์ รัชนก นักตบลูกขนไก่สาวไทยสร้างสถิติในวัย 30 ยังแจ๋ว ปิดฉากปี 2025 ด้วยการครองมืออันดับ 7 ของโลกสำหรับเมย์ รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยที่โลดแล่นอยู่ในวงการลูกขนไก่โลกมาอย่างยาวนานกว่า 10 ปี โดยนักตบลูกขนไก่สาววัย 30 ปี สามารถคว้าแชมป์ได้ 2 รายการในปีที่ผ่านมาประกอบด้วยแชมป์อินโดนีเซียมาสเตอร์ส 2025 และแชมป์คุมาโมโตะมาสเตอร์สเจแปน 2025 จากผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้เมย์ รัชนก ถือเป็นนักกีฬาแบดมินตันเพียงรายเดียวที่ยังคงเล่นอยู่และยืนระยะอยู่ใน 10 อันดับแรกของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF มาอย่างต่อเนื่อง ด้วยระยะเวลา 13 ปีกับอีก 306 วันและยังคงดำเนินต่อไป นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีลุ้นทำลายสถิติของหวังเฉินอดีตนักตบลูกขนไก่หญิงชาวฮ่องกงที่สร้างสถิติรั้ง 10 อันดับแรกของโลกได้อย่างยาวนานมากที่สุด เอาไว้ที่ 14 ปีกับ 154 วัน ซึ่งตลอดช่วงระยะเวลานับตั้งแต่เจ้าตัวก้าวเข้าแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ใหญ่เมื่อปี 2014 ต้องเจอกับคู่ต่อกรสุดหินมากมายไม่ว่าจะเป็นไซนาเนวาน ไทจื้ออิง คาโรลินามาริน อันเซิง อากาเนะยามากุชิ และนักกีฬามือดีอีกมากมาย สำหรับรัชนกอินทนนท์ถือเป็นนักกีฬาแบดมินตันหญิงไทยที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคว้าแชมป์เยาวชนโลก 3 สมัยติดต่อกัน ปี 2009 ถึง 2011 คว้าแชมป์โลกจากประเภทหญิงเดี่ยวในปี 2013 และคว้าแชมป์มากถึง 30 รายการรวมถึงยังเคยครองมือหนึ่งโลกเมื่อปี 2016